เอาเลยครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hamztor นะครับผมก็วันนี้นะครับก็ได้ฤกษ์งามยามดีที่ผมจะลงคลิปนะครับเพราะว่ามีหมอดูมาทักผมนะครับว่าถ้าผมลงวันนี้ผมจะได้ยอดวิวทั้งหมด หนึ่งพัน ล้านวิวนะครับผมก็เลยตัดสินใจทำคลิปลงดีกว่านะเพื่อที่ช่องของผมนั้นจะได้มีวิวทั้งหมด หนึ่งพัน ล้านวิวนะครับ
The fuck?
<laughs> โอเคเราเล่นเราเล่นเราเล่นก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมว่างผมก็เลยมาทำคลิปนะกับที่ผมเคยบอกไว้ว่า เออผมจะมาบอกนะครับว่าอีเวนต์เนี้ยลงตรงไหนดีถึงแม้มันจะผ่านมานานแล้วนะครับแต่ก็อยากจะทำนะครับนี่ ซึ่งตรงที่ผม mark นี่ก็จะเป็นจุดที่ผมคิดว่า มัน perfect เขาเรียกไม่ไม่เชิง perfect กับทุกคนแต่เป็นจุดที่ผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่าเชื่อมันเล่นง่ายอ่ะเออแล้วก็ได้ kill เยอะ ก็คือบ้านตรงนี้นะผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอ่ะบ้านยาวเหรอบ้านบวกผมไม่รู้ว่าเออเอาเป็นว่ามันคือตรงนี้แล้วกันนะ ถึงไหมเนี่ย โอเคได้อยู่ ที่ทุกโอ้โหผมจะบอกกันว่าที่ที่ลงประจำของผมก็คือข้างบนตรงเมื่อกี้นะแต่ตอนแต่ตอนนี้ผมไหลลงมา โอเคได้ปืน ข้างนอกมีคน เอ้าอันนี้ไม่มีปืน โอ้ยเพียบ อุ้ย ขวายิงมา เอ้า วัดเขาไม่เห็นผมเหรอผมมาซ้ำเลยละกัน โอเคเข้าบ้านดีกว่าคือมันโล่งนะแล้วผมก็ อุ้ย ผมถูกเห็นว่ะทุกคน คือพี่ขวาเห็นผมนะโอเคแต่เรารีบเก็บเกาะเก็บหมวกเก็บของแล้วเดี๋ยวเราไปรีบบวกดีกว่าก่อนที่เขาจะดันมานะ โอเคมา เมื่อกี้มีคนยิงมาจากตรงนี้อ้าว ของใครไม่รู้ขอเลยละกัน อยู่เขาอยู่ตรงมุมพอดี เอาไฟไปหน่อยอุ้ยของง้างเน็ตอื้อไปแล้วโอ้โหไอ้นี่รายการนักนะ หูดีนะถ้าผมยืนต่อนี่ผมน่าจะโดนเนตตุย รายการนักไอ้นี่เรื่องของหนักนะ เฮ้ยเสียงอะไรอะ มีคนมา เอ้า เขายิงกันเหรอ เอาเขาบวกกันนี่ว่า อ่า ก็เสร็จโจรดีมือที่สามหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบไอ้นี่โดนยิงหลังแล้วไอ้นี่ก็โดนผมเคมต่ออีกทีหนึ่งโอ้โหมือที่สาม ผมนี่เลียปากเลย โอเคโอ้โหเหลือสิบสี่คนถือว่าเยอะอยู่มา อุ๊ย มีคนเสียงอยู่ข้างหน้าเลยเมื่อกี้เนี้ย นี่ไง อือเกือบไม่โดนหนึ่งแม็กหนึ่งตัว <laughs> หนึ่งแม็กหนึ่งตัวโหยตรงนี้เดือดจัดยิงอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย โหวิ่งแบบนี้เหรอ วิ่งแบบนี้เลยเหรอ โหแล้วเขายิงกันเดือดจัดว่ะทุกคน ยิงอะไรกันเอ้า ของใครไม่รู้ลาไปก่อน จะวิ่งหนีไปไหนหลังแตกไปดิ เออยิงหลังแตกเอ้า ไอ้นี่ใครลาดหมด <laughs> ยิงไม่เก่งเน้นเก่งลาดครับ อุ้ย ลงมาทำไมไม่ต้องเล่นอุ้ยมีคนลงอีก ซ้ำไม่ทันเขาลงข้างบนนะตัวนั้นอะ ลงมาทำไม ไม่ต้องเล่น อุ้ย เสียงวิ่งเอาเก็บของ ซ้ำก่อนเลยละกันโอ้โหกระสุนก็จะหมดว่ะทุกคนตอนนี้เหลือสกาก็บอกเดียวละ อุ้ย ยิงทะลุพุ่มเหมือนแฮก อุ้ย อืมทำอะไรจะมาเอียงจะมาทำสเต็ปคอเคสคอเคสบอไปนวดคอเคสก็ไปนวด โอเคได้กระสุนกระสุนเหลืองไบสันโหติดใจเลยว่ะไบสันมันยิงมันจริงๆนะทุกคน แต่กระสุนผมจะหมด โอเคได้มาเติม โอ้มา อุ้ยอ้าว ลงมาแบบนี้ก็ตาย ลงมาแบบนี้ทำไม อย่าลงมานะทุกคนถ้าตายแล้วก็ผมแนะนำให้ไปเล่นอีเวนต์เล็กข้างนอกดีกว่านะ โดดเข้ามาข้างในใหม่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้นเอ้ยไม่ค่อยคุ้นเลยวะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเพราะว่าเราลงมาเนี่ยปืนเราก็ไม่มีเกราะเราก็ไม่มีนะเทียบกับคนที่แบบอยู่ข้างในแบบผมเนี่ยทั้งปืนทั้งเกราะแน่นๆทั้งนั้นเลยนะ ลงมายังไงก็เสียเปรียบแนะนำให้ไปเล่นข้างนอกดีกว่า อุ้ยโอ้โหเขายิงใครอ่ะเขายิงผมเหรอ อ้าว อุ้ยนี่จะวัด จะวัดโอ้โห เอ เค ระยะนี้เอาผมไปครึ่งหลอดไปละใครอยู่ก็อยู่เอ้ามีใครลงมาอีกโอ้โห เหมือนซอมบี้ <laughs> เหมือนซอมบี้เลยยิง มันตายแล้วมันก็ลงมาใหม่มันตายแล้วก็ลงมาใหม่ไม่หมดสักที เออมาเยอะเลยยิงให้หมด ผมจะเคลียร์อีเวนต์นี้ให้ได้ เพราะเกมนี้ส่งมาดีจัด โหลงมาเพียบ ตัวในบ้านตัวหนึ่งแล้วก็ตัวทางซ้ายตัวหนึ่งนะ เหมือนเสียงคนเหยียบน้ำแข็งเลย ใช่วะ ทำอะไรหึ เมื่อกี้นี้มีเสียงยิงข้างหน้าเขายิงกันตรงไหนอุ๊ยอ้าวไอ้นี่ลงมาอีกแล้ว อืมไม่ได้เล่น วิ่งไปไหน ลงๆแบบนี้หวานเจี๊ยบเลยโอ้โหตรงกลางเนี่ยทำไมชอบมาลงกันจังวะโอ้มันโล่งจัดเลยนะ อืมไอ้นี่อุ้ยมีตัวอยู่บนหลังคาเมื่อกี้นี้ เขาใช้หอกน้ำแข็ง อุ้ยอืมกระสุนจะหมดอีกแล้วเพิ่งได้เติมมากระสุนจะหมดอีกแล้ว ปาข้างนอกดิ
Nope.
อุ้ยโอ้โห <laughs> ตาจะบอดผมจะปาสโมกไปหน้าบ้านนะทุกคน โอเคไม่เป็นไรโดดออกหน้าต่างกันได้วะ โอ้ อยากได้กระสุนไบสันเพิ่มอ่ะ แล้วไก่มาขันอะไรตอนนี้วะเนี่ย ฮัลโหล
A few moments later.
โอเคอยู่ในบ้าน โอ้โห ไม่ทันว่ะ เสียดายอะ เดี๋ยวรอเขาวิ่งมาใหม่ ถ้าเขาวิ่งมานะ เหมือนเขาจะรู้อ่ะ เขาเล็งรอเลย หรือว่าเขายิงกับข้างหลังวะ งงหมดละ ยิงใครวะน้า สักทีดิ จะช้าดอกเพื่อน เอาจริงอะ มาดิ จะช้าดอก วิ่งไปวิ่งมานั่นแหละ เหลือทั้งหมดสามตัว ไอ้บ้านนั้นตัวหนึ่ง แล้วก็ข้างหน้าผมเนี่ยตัวหนึ่ง ไม่รู้ไปไหน เงียบๆแบบนี้มันระแวงอ่ะ อืม ไม่ชอบเลย เงียบกันขนาดนี้ขอโดขอเลยแล้วกัน <laughs> ขอลักไก่เก็บของ อุ้ย อือหือ อุ้ย นี่มันห่วงสมบัติ เป็นฝีผีอะไร เป็นผีเฝ้าสมบัติบอ ลิ้นไปหมดละ ลิ้นเปรี้ย ไม่เห็นไม่เห็น เอ็ม จี จัดมา มันยิงผมมาจากตรงไหนวะ แม่งโคตรเงียบเลย มันยิงแล้วมันก็หายไปเลย จัดมาดิสักที ขอร้อง อย่าเงียบ ไม่ชอบ ไม่ชอบอย่างแรง ไปดีกว่า อุ้ยกดผิด ไหน มันเป็นใคร บังอาจไปยิงหลัง หืม เก่งแต่ยิงข้างหลังเหรอ มันโคตรเสียเวลาเลยเว้ยทุกคน คือแบบเงียบขนาดเนี้ย เออ ถ้าไม่ติดว่าผมอยากเคลียร์อีเวนต์นะผมไปแล้วเนี่ย เสียเวลาจัดเลย เอาเวลาไปยิงคนที่อื่นดีกว่านะ ผมง้างเน็ตหลอกเขาก็ไม่มูไปนะ อุ้ยนี่ไง เหมือนเสียงโดดเลยอะ ที่โดด ข้างล่าง เสียงอยู่เสียงเหยียบหิมะเมื่อกี้นะ นี่ไง อ่า ไอตัวดีจะไปไหน ยิงข้างหลังบ่หึ ไอ้นี่ชอบเข้าข้างหลังหรอ โอเคเหลืออีกตัวหนึ่งเฮ้อ กว่าจะหาเจอแต่ละตัว คือผมก็ไม่อยากตายนะเพราะเพราะว่าผมแบบว่า ได้ของมาเยอะแล้วทุกคน ก็ผมก็เล่น safe safe นะแบบว่าให้รู้ตำแหน่งแน่ๆผมถึงจะเล่น จะให้ผมแบบว่าไปวิ่งหาเนี่ยมันผมว่ามันเสี่ยงไปหน่อยกับของที่ผมมีนะตอนเนี้ยเออผมขี้เกียจไปฟาร์มแล้วไง ก็เลยแบบว่าค่อยๆเล่นแล้วกัน อืมกูเจอตัวมึงแล้วไอตัวสุดท้ายโอเคอยู่ตรงนู้น ไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งหนีออกจากอีเวนต์ไปหรือเปล่าอ่ะ โอเคผมเอาแมงมอสไปก่อน ยังอยู่ไหน ออกมาซะ จะได้จบจบขี้เกียจเดินหาแล้วเนี่ยอยู่นี่หรือเปล่า แล้วในบ้านเนี่ยผมยังเกลียดเลยเฮ้ย ผมได้ยินเสียงหลุดข้างหลัง เนี่ยข้างหน้าเนี่ย อ้าวนี่ไง เออก็แค่นั้นแหละ เคลียร์ไปที่เรียบร้อยทุกคนอีเวนต์กับอีกยี่สิบคิวโอ้โหตึงๆนะ เอาไปลงตามก็ได้นะทุกคนแต่แต่ขอแนะนำอะไรอย่างหนึ่งนะครับผมแนะนำว่าตรงกลางถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับมันโล่งเกินนะอย่าหาลงเลยเชื่อผมถ้าลงตรงกลางไปลงแบบว่าบ้านเล็กๆข้างๆยังจะดีกว่าอีกนะอืมเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะว่าตรงไหนเป็นจุดที่ผมคิดว่าดีแล้วก็ ไม่ดีตามลำดับนะครับผม เอาไปลงตามก็ได้นะ ถึงแม้ว่าผมจะลงอาจจะลงคลิปนี้ช้าไปนะครับเพราะว่า เออ <laughs> ผมไม่ค่อยได้เล่นนะแต่ก็อยากให้คนที่เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าลงตรงไหนดีนะครับมามาเห็นนะครับว่าเออ ลงตรงนี้ดีกว่านะอะไรเงี้ยครับประมาณนี้นะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกในคลิปนี้นะครับผม จากประสบการณ์การเล่นส่วนตัวของผมนะครับอันนี้ไม่ไม่เกี่ยวคนอื่นนะจากประสบการณ์การเล่น One Man Solo นะครับ ก็ลงตรงนั้นนะดีสุดแล้วเท่าที่ผมลองเล่นมาหลายๆที่นะ คนไปอยู่ไหนกันหมดสี่สิบคนเลยนะ วงก็เริ่มเล็กแล้วนะแต่คนหาไม่เจอเลยอะ โอเคเดี๋ยวผมขอแวะซื้อของแต่งก่อนแล้วกัน เสียงหลุด เอ้า มีคนว่ะ มีคนเฝ้าร้านซื้อ เจ้าของร้านใช่ไหมครับ อืม เจ็บ Nope. เฮ้ย โอ้โห ติด ตัวเดียว โอเค เอ้า ไอ เอส เค ไอตัวสุดท้ายที่ผมตามหาในอีเวนต์นี่ว่า โอ้โห ดวงช่าง <laughs> ดวงช่างสมพงษ์กันจริงๆ นำพาให้เราสองคนนั้นมาเจอกัน <laughs> แล้วคนเหลือ สามสิบเอ็ด คน อุ๊ย กองฟางช่างแข็งยิ่งนัก นี่กองฟางหรือหิน ในอีเวนต์นี่มีใครหรือเปล่า ไม่มีนะ ขึ้นแค่หนึ่งคน ก็คือผม เราไปดูที่ AirDrop ดีกว่าทุกคน เงียบสุดๆ อุ๊ย นี่ไง เดือดจัด ขอแจมหน่อย กำลังใส่นัวกันเลย ขอดูหน่อย โห ไม่มีเหลี่ยมยิงเลยอะ อุ้ย ไปดีกว่าทุกคน คือผมไม่รู้ว่าเขาไฟท์กันเสร็จหรือยังนะ แต่ผมไปยิงเพื่อนเขาอะ ผมว่าเขาน่าจะแค้นผม <laughs> ผมไปละ ใครจะอยู่ก็อยู่ แต่รอเขายิงเสร็จแล้วผมค่อยวนกลับมาดูอีกทีนะ ตรงนั้นมันอยู่นอกวงด้วยอะ ไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่ ขอออกมาดูไกลๆ ผมไม่อยากเล่นกับแมมมอสอะ คือถ้าเขาขึ้นแมมมอสกัน สามสี่ คนอะ ผมว่าไงผมก็ตายนะ มันไล่เหยียบผมไล่ยิงผมอะ โอ้โห สี่กระบอกกับกระบอกเดียว เหลือ สิบเจ็ด คนนะตอนนี้ เราได้มา ยี่สิบสอง คิว ถือว่าเพิ่มมาน้อยมากนะ เพราะว่าผมยิงในอีเวนต์มา ยี่สิบ แล้วคน สี่สิบ คนผมเพิ่งยิงมาได้แค่สองคนเองอะ โอ้โห อย่างเซ็ง เขายังไม่ขี่แมมมอสออกมานะ ไม่แน่ใจว่าตายกันไปกี่ตัว เคลียร์กันไปกี่ตี้แล้ว ขอขับมาเช็คแถวๆนี้ก่อนแล้วกัน ขับจนรถน้ำมันหมด ผมยังไม่เจอคนเลย โอ้โห เนี่ยแหละอีรังเกียวเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบตรงที่แบบมันหาคนยากนี่แหละ อุ๊ย มีรอยกระสุนปืนขึ้นอยู่แถวนี้ เก็บเสียงซะด้วย เอ้า ทำอะไร อื้อหือเป้งๆเลย เอ็ม จี นี่มันสะใจจริงๆโหแต่มัน reload นานจัดเลยอะ โอเคเหลือแปดคน อืมขออีกสัก ติ๊กตวงก็ได้ไปอ่ะยี่ห้าเลขกลมๆไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่าหายากซะด้วยคนนะ ไป ขออีกสักหนึ่งตัวก็ยังดี เหลือเจ็ดละ อืมเขายิงกันตรงไหนวะเนี่ย วงมันก็เหลือแค่เนี้ยทำไมผมไม่ได้ยินเสียงปืนวะอุ๊ยยังไงเจอแล้ว เสียง บ้านริมน้ำว่ะทุกคน ชื่อโหใส่กันนัวใส่นัว ส่วนเราต้องทำตัวยังไงทุกคนไหนลองพูดซิ มือที่สาม อืม โอเค อุ้ยเข้าหัวเอ้า เหลือแค่สองคนนี่ว่าอ่าเรียบร้อย เกมนี้ผมกินไก่แน่นอน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไก่เป็นของผมเพราะว่าผมตัดรถเขาแล้วรถเขาจะระเบิดอ่ะเพราะว่าเขาไม่กล้าขับหรอก และอีกอย่างเขาอยู่นอกวงส่วนผมมีรถไง ก็โดนผมดักแค่นั้นละ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นผมจะได้กินไก่แน่นอนเว้นแต่ว่าเขาจะหันมาสวนผลแบบว่าสามเม็ดเข้าหัวเป้งๆๆอ่ะเออซึ่งผมไม่ยอมให้มันเกิดเด็ดขาดเพราะผมจะรอเขาผมจะนั่งเม้มปากรอ แล้วก็เน้นๆ ไปที่หน้าของเขา <laughs> เพราะผมจะไม่ยอมไก่ให้ไก่ตัวนี้หลุดลอยไปเด็ดขาด ผมจะรอเขาวิ่งโล่งๆนะผมจะไม่ยิงระยะไกลผมจะไม่เสี่ยง มาซี่ มาซี่ <laughs> เขาวิ่งซิกแซกเขากลัวเขาระแวง เขาหวาดกลัว วิ่งออกมามันเลยโดนอ่ะหามาละ เรียบร้อย เน้นเน้นเม้มปากให้เล ยโอเค
We are number one.
โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับผมก็ได้เอาประสบการณ์จากที่ผมลองเล่นในหลายๆเกมนะครับมาบอกนะครับว่าลงตรงไหนแล้วมันเล่นง่ายนะอันนี้ในความคิดของผมนะครับส่วนใครที่มีความคิดเห็นอื่นก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับส่วนในคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกัน
I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady.